แต่สุภักษรและน้องเจ้าขา
มา
ติดลูกขนาดนี้เนี่ยถามจริงพี่แต่เราเวอร์เกินไปปะ
พี่กระแตเนี่ยเราเห็นในลุคของคุณแม่ที่ติดลูกแต่วันนี้จะพาไปเปิดซิงเกิล
ร้องเพลง
ถูกต้อง
สู่รายการ Mission Idol ภารกิจลับซุปตาร์ค่ะ
Mission Idol ภารกิจลับซุปตาค่ะ
รายการที่จะพาไอดอลซูเปอร์สตาร์ในดวงใจของคุณนะคะมาฉีก กระชากลุคเปลี่ยนลุคใหม่ซะจนคุณจะต้องร้องว้าว
ค่ะ ถูกต้องเราจะมาเจอกันแบบนี้เลยนะคะทุกวันพฤหัสบ่าย
เหนื่อย
3:05 น.เรียกกันว่าห้ามพลาดเลยทางช่องวัน 31 ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาใกล้กับวันแม่แล้วแขกรับเชิญของเราเนี่ยก็ต้องเป็นคุณแม่นิดนึงคนนี้เป็นคุณแม่ลูกสองด้วยกันแล้วเธอเนี่ยนะเอ่ยปากกับตัวเองเลยว่าเป็นคนที่ติดลูกมากจนบางวันนั่งถามตัวเองเอ๊ะฉันเป็นโรคจิตหรือเปล่าฉันเป็นโรคจิตติดลูกมากไปไหมเป็นขั้นนั้นหรือเปล่าต้องให้เจ้าตัวมาบอกเองนะคะพบกับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะคุณกระแตสุภักษรและน้องเจ้าขา
รายการ Mission Idol วันนี้เตรียมรับเทศกาลวันแม่กับซุปตาคุณแม่ลูกสองสุดสวย คุณกระแตสุภัสสรที่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว แต่ยังพาความน่ารักของน้องเจ้าขามาให้พวกเราได้ฟินกันในรายการอีกด้วย รับรองว่าวันนี้เตรียมรับวันแม่ด้วยรอยยิ้มพร้อม ๆ กันค่ะ
อัปเดตก่อนเจ้าขานี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
กี่ขวบคะ
กี่ขวบลูก
กี่ขวบคะ
คะ
3 ขวบค่ะ
3 ขวบกี่เดือน 3ขวบกี่เดือนแล้วคะ
2
ใครคือแม่หนู
อ๋อ3ขวบ2 เดือน
ใครคือแม่หนูจำได้ไหมลูก
คนไหนคือหมอมีคะ
คนไหนแม่ คนไหนแม่ลูก คนไหนป้าคนไหนป้า
ขอบคุณมาก
ชี้ถูกด้วย
คนไหนพี่คนไหนพี่คนไหนพี่คะ
คนไหนเป็นพี่คะ
พี่คะ
คนไหนน้องคะคนไหนน้องคะ น้องคนเชื่อคนง่ายนะ
รายการของเราก็หมดแล้วขอหมดเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ยังค่ะ
ยัง
เป็นป้า
เมื่อกี้บอกว่าติดลูกมากจนเข้าขั้นเป็นโรคจิต
ไอ้เข้าขั้นโรคจิตไหมคือเราแค่เหมือนคิดเฉยๆว่าเอ๊ะเราโรคจิตไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว เขาเรียกว่าเราอยากจะเก็บเกี่ยวความสุขนี้ไปเรื่อยๆไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอย่างนี้ที่ว่าติดเนี่ยมันติดถึงขั้นไหนอะไรยังไงบ้างคะ
แบบเป็นยังไง3ชั่วโมงพอ3ชั่วโมงเป้งปุ๊บ ลูกฉันอยู่ไหนลูกฉันอยู่ไหน
แพท
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
อันนั้นเลยค่ะโรคจิตอันนั้นวิกลจริต
<laughs> คือจริงๆแล้วคืออย่างเจ้าขาเนี่ยตั้งแต่
นิดนึง
เกิดมาจนถึง1ขวบแทบจะไม่ได้ห่างกันเกินแบบชั่วโมงเลยคือจะอยู่ด้วยกันตลอดเขาเนี่ย กินนมจากเต้าเราเขาก็จะกินทุก3ชั่วโมงอยู่แล้วแล้วก็จะอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาจนเรื่อยๆมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังกินนมอยู่
จ้ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เป็นเพราะว่าแม่มีอีกคนนึงที่ต้องให้อยู่แล้ว
อ๋อ
นมเขาก็เลยผลิตอยู่ตลอด
ใช่ ใช่เอาขออันนี้อ่ะ <laughs>
จะกินนมตรงนี้เหรอลูก ยังเนาะ
ไม่เขาอยากนั่งเหมือนหมามี
นั่งเหมือนมามีโอเค
ก็เลยมีความติดลูกพอสมควร
ติดลูกพอสมควรแล้วก็สมมุติว่าอย่างเจ้าขาเนี่ยตอนที่เขาต้องเข้าเรียนพรีใช่ไหมเราก็รู้สึกว่า ตอนลูกเรียนแล้วลูกทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบจะแอบดูได้ไหมขอไปนั่งดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากรู้ว่าเวลาเขาเรียนแล้วเขานั่งทำอะไรอยู่เขาคิดอะไร
เราเข้าใจเลยว่าหลายคนคงจะอยากกอบโกยช่วงเวลาที่อยู่ใกล้เขาได้ถูกป่ะเพราะว่าวันหนึ่งอะพอขึ้นม.1
ใช่ใช่
ม.2 ม.3 มันจะเป็นโลกของเพื่อนละเราก็ไม่สามารถให้เขามาอยู่กับเรากอดกับเราตลอดเวลาสมมติว่าตอนนี้เรายังเป็นขนาดนี้3
อืม
ขวบยังแบบกังวลขนาดนี้แล้วตอนลูกโตขึ้นเราคิดในหัวไหมว่าจะเป็นยังไง
เออ โอ้ถ้าลูกมีแฟนอย่างเงี้ยแล้วติดแฟนอย่างเงี้ย
นี่ไงคือทุกวันนี้ไงก็คือพยายามเก็บเกี่ยวไง
อ๋อ
ก็คือพยายามแบบว่าไม่ได้คือช่วงนี้อย่างน้อยมันเป็น memory ของเราอะที่เราจะต้องแบบ เก็บความรู้สึกตรงนี้ไว้เชื่อไหมว่ารูปในโทรศัพท์กระแต แค่รูปลูกนะมีแสนกว่า
เชื่อ แล้วถ่ายทีมันไม่ได้ถ่ายแบบ ถ่ายรูปนึงแล้วพอกว่ามันจะได้รูปนึงอ่ะอุ้ยอุ้ยเล็ดโอ๊ยโอ๊ยดี อุ้ยลูก ดี เก่ง ถ่ายอยู่นั่นถ่ายจนบอกว่า พอยังอ่ะ คือถ้าเลพูดได้เลคงหันมาถามว่า พอยังแม่
happy เห็นอนาคตตัวเองภูมิใจอะเนอะกับลูกของเราเนอะ
โลกแม่ โลกของแม่แม่เป็นอะไรที่น้องไม่เข้าใจจริงๆ
ติดลูกแบบนี้แพทถามจริงๆรักลูกห่วงลูกตีไหม
ตีแต่ว่าจะตีเลือกตีอะไรที่โหอันนี้คือซีเรียสมากๆอย่างเช่นไปเล่นปลั๊กไฟ
อ๋ออันนั้นต้องสอนเนาะ
ไปจุดที่ให้เขารู้ว่าอันนี้คือแบบเออเจนมากไม่ก็ร้องเลยค่ะ
ตีแปะไหม ต้องตีให้ร้องต้องตีให้ร้อง
ต้องตีให้ร้องถ้าตีไม่ร้องคืออีกหน่อยก็จะแบบมามี่ทำผิดแล้วก็มามี่
ตีก้นอย่างเงี้ยเหรอ อ๋
ไม่เจ็บดี
ไม่เจ็บ
ก็ไม่เจ็บไง
อ
สนุก
ก็คือเหมือนสนุกไง
สนุก
เจ้าค่ะแล้วหมอมิตีเจ็บไหมอ่ะ เจ็บเหรอ
เจ็บหรอแล้วหนูจำไหม
จำไหมคะ
หนูเข็ดไหม
เข็ด
เข็ดแล้วหนูอะเวลาแบบอยู่กับมาม่าบ่อยๆเคยเห็นมาม่ากับป๊าป๊าสวีทกันไหมหอมแก้มไหม หอมแก้มกันไหม
อะ
นี่แหละจะโยงถามเด็กกันมาถามแม่ด้วย <laughs> ก็เนี่ยดูลูกแล้วติดลูกขนาดนี้แล้วเอาเวลาไหนสวีทกับคุณพ่อล่ะคะ
เออนั่นน่ะสิ
คือ อันนี้คือเป็นอะไรที่สามีเขาก็มีคุยแบบอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะเพราะว่า
คุยอะไรกันคะ
แต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีลูกก็แต่เป็นคนที่สวีทมาก
เหรอ
เป็นคนแบบว่ามุ้งมิ้งขี้อ้อนมากๆแต่พอมีลูกเราก็จะบีซี่ไงคือก็เดี๋ยวก็ต้องไปทำกับข้าวเดี๋ยวก็ต้องแบบโน่นนี่นั่นเดินผ่านสามีไปมาไปมาจนสามีต้องดักอะ ดักแบบดึงมาแล้วก็บอกว่า โหนี่ มัมมี่ไม่เดินมากอดแบบนี้นานแค่ไหนแล้วเนี่ย เขาก็จะมีคำพูด
มัมมี่กับบับบี้
ถ้าเป็นเราเหรอ
เขาก็จะมี
เดินไปเดินมา ไม่ดึงนะขัดขาให้ล้ม เดินปวดหัวเดินอยู่นั่น นี่แน่
อันนี้มันสายโหดอันนี้
อันนั้นมันเราอะสิ
เอาเหรอ
เขาสายแบ๊วแล้วเป็นอย่างเงี้ยง้อกันยังไง
ให้ลูกไปอยู่กับพี่เลี้ยงก่อนแล้วเราแบบว่าไปทานข้าวกันไหมหรือว่า
มี
มีมาแม่
ค่ะมีวันนั้นก็จะเป็นวันครบรอบกันครบรอบคบกัน7 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พาไปข้างนอกนั่งแล้วก็แบบ คิดถึงลูก <laughs> แล้วก็รีบกินแล้วก็รีบกลับกินได้ประมาณแบบ2 ชั่วโมงรีบกลับตอนนั่งทานข้าวก็นั่งดูกล้องวงจรปิด โอเคไหมเนี่ยลูกอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนี้แบบมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
พี่แต่ถามจริงพี่แต่ติดลูกขนาดเนี้ยจนสามีก็งอนไปแล้วอย่างเงี้ยกลัวคนจะมองว่าแบบเราเวอร์เกินไปปะ
คือเวอร์ไหมมันเป็นความพอใจของแต่ละคนอะแต่ว่าตัวพี่เองอะอยากที่จะดูแลเขาทุกย่างก้าวจริงๆเด็กตรงนี้คือเขาก็
อืม
พูดตรงคือไม่ได้บรรลุนิติภาวะเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกทำอะไรที่มันไม่น่ารักหรือว่าอะไรกับคนอื่น
อือฮึ
คนที่ผิดคือคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ จะไปโทษเด็กไม่ได้ถูกไหมแล้วพี่เองพี่ก็ไม่อยากให้เขาไปติดพวกแบบโซเชียล
ค่ะ อืม
พวกแบบโทรศัพท์ เอยหรือว่าทีวีเอยหรือว่าแบบ
เวลาเด็กร้องอะไม่รู้จะเอายังไงให้อยู่อะยื่นขนมอีกสองคือยื่นโทรศัพท์
ถูกต้อง
เออจริงจริงมันง่ายมัน
ถูกไหม
ให้ดูทีวีแล้ว
ง่าย
อืม
เด็กเวลาดูทีวีอยู่ได้เป็นชั่วโมงนะ
เออ เออ
อืม
พวกนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้เด็กเนี่ยนิสัยเปลี่ยนนะ
โอ้มันอันตรายจริงๆเนาะ
อืม
มันอันตรายแต่ว่าดูได้นะคืออย่างกระแตก็ให้เจ้าขาดูได้แต่ว่าต้องมีคนประกบอ่ะเพราะฉะนั้นคือเวลาที่จะมีลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จริงๆ
เขาเรียกว่าคนเป็นแม่เป็นพ่อเป็นแม่ต้องพร้อมที่จะดูแลเขาจริงๆ
โอ้มันต้องพร้อมจริงๆเนาะคนเป็น
อืม
ค่ะ
พ่อเป็นแม่สำหรับวันนี้นี่ก็มีมุมมองที่ดีๆมากๆจากพี่กระแตในฐานะแม่คุณแม่ลูกสองนะซึ่งไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ค่ะ <laughs> ลูกสองแล้ว
เวลาผ่านไปแป๊บเดียวนางลูกสองแล้วแล้วนางก็เปลี่ยนไปมากเลยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวช่วงหน้าพี่กระแตยังอยู่กับเรากับช่วง Mission Possible ค่ะมาดูกันว่าวันนี้เราจะฉีกลุคพี่กระแตเป็นลุคไหนให้ไปทำอะไรภารกิจอะไรค่ะแต่ว่าตอนนี้พักชมโฆษณาสักครู่เดียวค่ะ
พี่กระแตเนี่ยเราเห็นในลุคของคุณแม่ที่ติดลูก
อืม
แต่วันนี้จะพาไปเปิดซิงเกิล
ร้องเพลง
ถูกต้อง
คอยดูแลเธออยู่ข้างเธอ